หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูพ่อหมูแม่มึงไงสัตว์
หมูเด้งหมูเด้ง
คุย
แม่ดูหมูเด้ง
หมูพ่อมึงไงสัตว์โอ้ปลดปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ไอ้มนุษย์ไอ้เหี้ย
มาเล่นแบบหนีหมูเด้งแล้วเขาเสียงดังเกิน
แอกแม่งไอ้เหี้ย คุยอย่ามาจับ เฮ้ย จับเหี้ยไอ้สัตว์เฮ้ยอย่ามาจับกู เฮ้ยจับกูเป็นฮิปโปไม่ใช่หมู หมูเด้งหมูเด้งพ่อมึงกูเป็นฮิปโป หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูพ่อหมูแม่มึงไงสัตว์
หมูเด้งหมูเด้ง
คุย
แม่ดูหมูเด้ง
หมูพ่อมึงไงสัตว์โอ้ปลดปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ไอ้มนุษย์ไอ้เหี้ย
อย่ามาจับหนูนะ
แอกแม่งไอ้เหี้ย คุยอย่ามาจับ เฮ้ย จับเหี้ยไอ้สัตว์เฮ้ยอย่ามาจับกู เฮ้ยจับกูเป็นฮิปโปไม่ใช่หมู หมูเด้งหมูเด้งพ่อมึงกูเป็นฮิปโป หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูพ่อหมูแม่มึงไงสัตว์
หมูเด้งหมูเด้ง
คุย หมูพ่อมึงไงสัตว์ ปลดปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ไอ้มนุษย์ไอ้เหี้ย
อย่ามาจับหนูนะ
แอกแม่งไอ้เหี้ย คุยอย่ามาจับ เฮ้ย จับเหี้ยไอ้สัตว์เฮ้ยอย่ามาจับกู เฮ้ยจับกูเป็นฮิปโปไม่ใช่หมู หมูเด้งหมูเด้งพ่อมึงกูเป็นฮิปโป หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูพ่อหมูแม่มึงไงสัตว์
หมูเด้งหมูเด้ง
คุย
แม่ดูหมูเด้ง
หมูพ่อมึงไงสัตว์โอ้ปลดปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ไอ้มนุษย์ไอ้เหี้ย
อย่ามาจับหนูนะ
แอกแม่งไอ้เหี้ย คุยอย่ามาจับ เฮ้ย จับเหี้ยไอ้สัตว์เฮ้ยอย่ามาจับกู เฮ้ยจับกูเป็นฮิปโปไม่ใช่หมู หมูเด้งหมูเด้งพ่อมึงกูเป็นฮิปโป หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูพ่อหมูแม่มึงไงสัตว์
หมูเด้งหมูเด้ง
คุย
แม่ดูหมูเด้ง
หมูพ่อมึงไงสัตว์โอ้ปลดปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ไอ้มนุษย์ไอ้เหี้ย
อย่ามาจับหนูนะ
แอกแม่งไอ้เหี้ย คุยอย่ามาจับ เฮ้ย จับเหี้ยอะไรสัตว์เฮ้ยอย่ามาจับกู เฮ้ยจับกูเป็นฮิปโปไม่ใช่หมู หมูเด้งหมูเด้งพ่อมึงกูเป็นฮิปโป หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูพ่อหมูแม่มึงไงสัตว์
หมูเด้งหมูเด้ง
คุย
แม่ดูหมูเด้ง
หมูพ่อมึงไงสัตว์โอ้ปลดปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ไอ้มนุษย์ไอ้เหี้ย
อย่ามาจับหนูนะงั้น no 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 อย่ามานะนะอย่ามาจับนะ no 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 no
แอกแม่งไอ้เหี้ย คุยอย่ามาจับ เฮ้ย จับเหี้ยอะไรสัตว์เฮ้ยอย่ามาจับกู เฮ้ยจับกูเป็นฮิปโปไม่ใช่หมู หมูเด้งหมูเด้งพ่อมึงกูเป็นฮิปโป หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูพ่อหมูแม่มึงไงสัตว์
หมูเด้งหมูเด้ง
คุย
แม่ดูหมูเด้ง
หมูพ่อมึงไงสัตว์โอ้ปลดปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ไอ้มนุษย์ไอ้เหี้ย
อย่ามาจับหนูนะงั้น no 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 อย่ามานะนะอย่ามาจับนะ no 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 no
แอกแม่งไอ้เหี้ย คุยอย่ามาจับ เฮ้ย จับเหี้ยอะไรสัตว์เฮ้ยอย่ามาจับกู เฮ้ยจับกูเป็นฮิปโปไม่ใช่หมู หมูเด้งหมูเด้งพ่อมึงกูเป็นฮิปโป หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูพ่อหมูแม่มึงไงสัตว์
หมูเด้งหมูเด้ง
คุย
แม่ดูหมูเด้ง
หมูพ่อมึงไงสัตว์โอ้ปลดปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ไอ้มนุษย์ไอ้เหี้ย
อย่ามาจับหนูนะงั้น no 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 อย่ามานะนะอย่ามาจับนะ no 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 no
แอกแม่งไอ้เหี้ย คุยอย่ามาจับ เฮ้ย จับเหี้ยอะไรสัตว์เฮ้ยอย่ามาจับกู เฮ้ยจับกูเป็นฮิปโปไม่ใช่หมู หมูเด้งหมูเด้งพ่อมึงกูเป็นฮิปโป หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูพ่อหมูแม่มึงไงสัตว์
หมูเด้งหมูเด้ง
คุย
แม่ดูหมูเด้ง
หมูพ่อมึงไงสัตว์โอ้ปลดปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ไอ้มนุษย์ไอ้เหี้ย
อย่ามาจับหนูนะงั้น no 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 อย่ามานะนะอย่ามาจับนะ no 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 no
แอกแม่งไอ้เหี้ย คุยอย่ามาจับ เฮ้ย จับเหี้ยอะไรสัตว์เฮ้ยอย่ามาจับกู เฮ้ยจับกูเป็นฮิปโปไม่ใช่หมู หมูเด้งหมูเด้งพ่อมึงกูเป็นฮิปโป หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูพ่อหมูแม่มึงไงสัตว์
หมูเด้งหมูเด้ง
คุย
แม่ดูหมูเด้ง
หมูพ่อมึงไงสัตว์โอ้ปลดปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ไอ้มนุษย์ไอ้เหี้ย
อย่ามาจับหนูนะงั้น no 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 อย่ามานะนะอย่ามาจับนะ
แอกแม่งไอ้เหี้ย คุยอย่ามาจับ เฮ้ย จับเหี้ยอะไรสัตว์เฮ้ยอย่ามาจับกู เฮ้ยจับกูเป็นฮิปโปไม่ใช่หมู หมูเด้งหมูเด้งพ่อมึงกูเป็นฮิปโป หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูพ่อหมูแม่มึงไงสัตว์
หมูเด้งหมูเด้ง
คุย
แม่ดูหมูเด้ง
หมูพ่อมึงไงสัตว์อ๋อปลดปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ไอ้มนุษย์ไอ้เหี้ย
อย่ามาจับหนูนะ งำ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 มาจับนะงำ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 
แอกแม่งไอ้เหี้ย คุยอย่ามาจับ เฮ้ย จับเหี้ยอะไรสัตว์เฮ้ยอย่ามาจับกู เฮ้ยจับกูเป็นฮิปโปไม่ใช่หมู หมูเด้งหมูเด้งพ่อมึงกูเป็นฮิปโป หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูพ่อหมูแม่มึงไงสัตว์
หมูเด้งหมูเด้ง
คุย
แม่ดูหมูเด้ง
หมูพ่อมึงไงสัตว์อ๋อปลดปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ไอ้มนุษย์ไอ้เหี้ย
อย่ามาจับหนูนะงำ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 มาจับนะงำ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 
แอกแม่งไอ้เหี้ย คุยอย่ามาจับ เฮ้ย จับเหี้ยอะไรสัตว์เฮ้ยอย่ามาจับกู เฮ้ยจับกูเป็นฮิปโปไม่ใช่หมู หมูเด้งหมูเด้งพ่อมึงกูเป็นฮิปโป หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูพ่อหมูแม่มึงไงสัตว์
หมูเด้งหมูเด้ง
คุย
แม่ดูหมูเด้ง
หมูพ่อมึงไงสัตว์อ๋อปลดปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ไอ้มนุษย์ไอ้เหี้ย
อย่ามาจับหนูนะงำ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 มาจับนะงำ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 
แอกแม่งไอ้เหี้ย คุยอย่ามาจับ เฮ้ย จับเหี้ยอะไรสัตว์เฮ้ยอย่ามาจับกู เฮ้ยจับกูเป็นฮิปโปไม่ใช่หมู หมูเด้งหมูเด้งพ่อมึงกูเป็นฮิปโป หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูพ่อหมูแม่มึงไงสัตว์
หมูเด้ง
อย่ามา